เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆราคาถูกๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับ คันนี้ถูกจริงๆเลยนะครับ สองหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นครับ Toyota สามห่วงครับ สามห่วงทนหายห่วง เครื่อง หนึ่งพันสามร้อย ซีซีครับ ระบบหัวฉีดเกียร์ธรรมดา เครื่องดีน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ สองหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นนะครับ ถูกมากเลยครับ ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ มีรถมาให้เลือกกันใหม่ๆทุกวันนะครับ คันนี้ครับ เป็นรถปี เก้าสี่ นะครับ สีสันยังสวยงามนะครับ รถไม่เคยแก๊ส ช่วงล่างพอได้นะครับ มีติก็คือแอร์มีแต่ลมนะครับ แอร์ไม่ค่อยเย็นไม่เย็นนะครับ ก็ไปไล่เช็คน้ำยาเอาหน่อยนะครับ ขับทางไกลได้สบายครับ เครื่องความร้อนปกติไม่มีปัญหาเรื่องความร้อน ภาษีขาดสิงหาหกสามนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบก็สามารถไปต่อกันตอนโอนได้ครับ หน้าต่างเป็นมือหมุนเบาะมีขาดตะเข็บตามรูปนี้นะครับ ก็ลองชั่งน้ำหนักกันดูนะครับ ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องความสวยงามเรื่องเบาะขาดตะเข็บนี่ก็ขี่ใช้งานกันได้สบายครับ สองหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าไปทำไปบิ้วหน่อยก็คุ้มๆครับ กันแดดกันฝน เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับกันก่อนนะครับ ประกอบการตัดสินใจเพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองครับ ก็สามารถโทรติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้ครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ นี่เป็นพื้นที่ด้านหลังและพื้นที่ห้องเครื่องครับ บอดี้เดิมๆครับ ตัวถังเดิมๆไม่มีชน เครื่องสะอาดครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้ครับ ปี เก้าสี่ สองหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ